สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางรัตตินันนามสกุลไตรเรืองศักดิ์ค่ะ ที่อยู่ก็คือตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดิฉันมีอาชีพรับราชการครูนะคะ อายุได้ 59 ปีแล้ว ปัญหาด้านสุขภาพของดิฉันก็คือมีโรคความดันโลหิตสูง เท้าบวม ท้องบวม เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็จะปวดเอว เนื่องจากมาว่าดิฉันเป็นไตระยะ 4 ได้ไปตรวจครั้งสุดท้าย หมอให้ดิฉันเตรียมฟอกไตทำเส้นไว้รองรับ เมื่อเกิดเวลาฉุกเฉินจะได้ทันท่วงที ดิฉันกลัวการฟอกไตค่ะ ก็เลยเข้าไป search หาใน YouTube แล้วก็ได้ดูรีวิวต่างๆ จากยูมิ ดูรีวิวหลายๆรีวิว ก็ทำให้ดิฉันเกิดความมั่นใจในการใช้ตัวสารอาหารของยูมิเนี่ย ก็เลยติดต่อไปที่คุณเจี๊ยบ ให้คุณเจี๊ยบ แนะนำคุณเจี๊ยบก็ได้ให้การแนะนำในการใช้ยูมิ ว่าให้ทานวันละ2 ซอง เพื่อในการฟื้นฟูไต นะคะ ดิฉันก็ได้ทานมาแล้วประมาณ2 เดือน ซึ่งดิฉันจะต้องไปพบหมออีกครั้งหนึ่ง3 เดือนต่อ1ครั้ง ตอนนี้ทานไปแล้ว2 เดือน ก็รู้สึกว่าอาการ เหนื่อย อาการอ่อนเพลียของดิฉันเนี่ย และอาการเสียงแหบและที่เท้าบวม มันหายไป ดิฉันก็เลย เกิดความมั่นใจว่าโอ้ตัวยูมินี้ สารอาหารยูมิเนี่ย น่าจะดีนะคะ เพราะว่าทำให้ดิฉันมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นไม่ได้เจ็บปวดทรมาน เหตุที่ดิฉันมีความมั่นใจในตัวยูมิมากยิ่งขึ้น ก็เพราะว่า เป็นสารอาหารที่ ได้มีการวิจัยรองรับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตรงนี้ที่ดิฉันมั่นใจมาก เพราะเป็นสารอาหารที่มีการวิจัยแล้ว ดิฉันยิ่งมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น จึงขอขอบคุณยูมิที่ ทำให้ดิฉัน มีชีวิตที่ดี และก็คิดว่าจะใช้สารอาหารยูมิตัวนี้2 ตัวนี้นะคะตลอดไปก็ขอขอบคุณยูมิอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ